สวัสดีครับ ก็มาถ่ายให้ดูเล่นๆ นะครับ รอบๆ คัน ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ ง่ายๆ ขนาดพวงมาลัยยังเป็นล้อจักรยานเด็กเลยครับ ที่วางข้างบนไม่ใช่อะไรครับ ที่นอนเด็ก <laughs> ตาก นี่เป็นปั๊ม power ที่ขึ้นมาจากเครื่อง เข้า control ตอนไถไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ไม่มีใครถ่ายให้ ฝนก็ตกแรงด้วย เบาะก็นุ่มครับ ไม่มีสปริงหรอก แต่ว่าเป็นที่นอนตัวนี้ก็นุ่มอยู่ ในตัวนี้จะเป็นสี่ผานนะครับ ถามว่าไถได้ไหม ไถได้นะครับ นี่เป็นสปริงมอไซค์ พยายามอย่าใส่ยาวนะครับ สปริงผานขี้เมา ไถไม่ได้ ไถไม่ลงนะครับ ทั้งหมดนี้ผมทำมาจากเศษเหล็กทั้งนั้นนะครับ ขนาดตัวยึดผานนี่ก็ยังสนิมเกอะเลย ไม่ได้พ่นสีนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ใช้เลย พอดีรีบ กลัวไม่ทัน ตัวนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เข้า control แล้วก็ไปยังกระบอก ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เวลาเสียก็ซ่อมเอง ไม่ได้ไปซื้ออะไรแพงๆ ที่ไหนมาใส่ เราสามารถหาได้จากโรงอะไรนะ เศษเหล็ก หาเก็บมาใส่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ คันเกียร์แบบนี้ ผมทำแบบนี้นะครับ ก็ถนัดมือนะครับ ก็เข้าง่ายครับ แค่ดึงขึ้นดึงลง ผมไม่ใส่สายนะครับ มันขาด ไถได้ไม่เท่าไหร่ก็ขาดแล้วแบบสายอะ ถ้าไม่ใส่สายใหญ่จริงๆอะ หรือไม่ก็ทำแบบดีๆหน่อย ไอ้ตัวนี้เป็นตัวปรับผ่านนะครับ ปรับให้ไปซ้ายไปขวา จะให้มันขวางนิดนึงหรือว่าจะให้ผ่านตรงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 11 แรงครึ่งนะครับ ก็คือ ไอ้ 115 เป็นยันม่าครับ ก็แรงเนี่ย ที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องแรงหรอกครับเครื่อง เพราะว่าล้อเราเนี่ยมัน ยังไงมันก็ไหวครับ แต่น้ำหนักมันไม่ได้มันก็ฟรีครับ น้ำหนักที่กดลงตรงล้อหลัง ถ้ามันเบามันก็จะเกิดการฟรี ยังไงเครื่องก็ไม่ดับครับ นี่รอบๆคันก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ขอบคุณครับ